สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง ช่วงปลายของยุคปลาย เป็น บล็อกพิมพ์ของช่างหลวง วิจารณ์เจรนัย องค์นี้เราจะเห็น คล้ายกับมีสบายเงินสบายทอง หรือเรียกว่าสบายทอง ตามครูบาอาจารย์ที่พาเรียกนะครับท่านบอกว่า สบายทอง แต่ด้วยข้อมูลที่พ่อใหญ่มหาได้ศึกษามานะครับ จะจริงเท็จประการใดก็เพื่อนๆก็ลอง ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เราทำตัวให้เหมือนแก้วที่ ไม่เต็มน้ำนะครับ คือสามารถตักน้ำใส่อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เป็นการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เหตุผลที่ คน โบราณครูบาอาจารย์พาเรียกว่าสบายทองนะครับ ความเป็นจริง ชุมชนวัดระฆังในยุคนั้นจะมี ร้านช่างทอง ร้านช่างหล่อพระ แถวฝั่งพระนครฝั่งธน ก็จะมีร้าน ที่รับหล่อพระอยู่ หลายร้านด้วยกันนะครับ ชาวบ้าน ร้านตลาดช่างทองที่มีร้านหล่อพระทราบข่าวว่าเจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ได้ทำการ จัดทำพระเครื่องบูชาพระสมเด็จขึ้นมีมวลสารที่หลากหลาย ช่างหล่อทองอยากมีส่วนร่วมใน การทำบุญครั้งนี้จึงเอา เศษทองเหลืองที่ขัดถูออกจากใต้ฐานพระจากส่วนต่างๆของพระ ขัดออกมา แต่ก่อนนั้นขัดออกมาแล้วก็จะมาหล่อหลอมเป็นพระองค์ใหม่ไปเรื่อยๆแต่มาระยะหลัง ทราบข่าวว่าเจ้าบุคคลท่านสร้างพระสมเด็จขึ้นมาก็ได้นำเศษทองเหลืองโลหะ ที่ขัดจากใต้พื้นพระบ้างส่วนต่างๆของพระพุทธรูปบ้างนำ มาให้ถวายเจ้าบุคคลสมเด็จได้นำมาเป็นส่วนผสมในการ สร้างพระ สมเด็จขึ้นนะครับนี่จึงเป็นที่มาที่เราเห็นเศษทองเหลืองนะครับที่เป็นแผ่นเล็กๆติดอยู่ตาม องค์พระสมเด็จนะครับซึ่งเราเรียก กันติดปากตามครูบาอาจารย์ที่พาเรียกว่าสบายทองนะครับ ซึ่งเราก็ ไม่รู้แน่ชัดว่าคำว่าสบายทองเนี่ย เอามาจากส่วนไหนของเหล็กทองเหลือง เราเลยเรียกว่าสบายทองนะครับ สบายก็คือ ชิ้นเล็กๆนั่นนะครับที่สบายถูเศษเหล็กออกมามันก็จะเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเราเอาสบายไปถูโลหะถู เหล็กหรือว่าถูถ้วยชามเนี่ยขัด อุปกรณ์ทองเหลืองให้เข้ารูปเนี่ยเรียกว่าสบายนะครับ เราก็เอาส่วนนั้นแหละออก มาเป็น ส่วนผสม ถวายเจ้าพระคุณสมเด็จท่านนะครับเวลา ช่างหล่อพระเนี่ยท่านหล่อแล้วอาจจะมีส่วนไหนเกินเขาก็จะเอาสบายนี้ไปขัดถูออกมา ไปขัดไปถูออกมาให้เข้ารูปให้พระพุทธรูปสวย เห็นไหมครับเศษทองเนี่ยที่เป็นเล็กๆเนี่ย เอามาให้ ถวายเจ้าพระคุณเป็นองค์ประกอบเป็นมวลสารจึงเป็นที่มาว่าสบายทองอันที่จริงมาจากเศษพระพุทธรูปที่ช่างหล่อเขา ขัดถูจากส่วนเกินของพระพุทธรูปมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาไม่เอาไปก่อรูปใหม่ หรือไม่เอาไปทิ้งนะครับเพราะมันเป็น ส่วนที่ ดีเป็นส่วนที่สูง เป็นส่วนที่เรานับถือกราบไหว้จริงๆนะครับ เป็นส่วนที่เหมาะ แก่การเคารพสักการะบูชา ส่วนที่มัน เหนือ หรือว่าอยู่สูงของพวกเรา ท่านนับถือแบบนั้นนะครับจึงไม่กล้าเอาไปทิ้งหรือ ถ้าจะเอาไปเข้ารูปใหม่ก็จะดูไม่สวยนะครับอาจจะดูเป็นส่วนเกิน ประมาณนั้นแบบนั้นก็เลยเอาส่วนที่ หลุดที่ชำรุดมานี้มาถวายให้เจ้าพระคุณ บท เป็นมวลสารพระสมเด็จขึ้นมาใหม่อีก ครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นพระสมเด็จวัดระฆังที่มี สบายทองติดอยู่ลักษณะอย่างนี้ประปรายนะครับแต่ก็ไม่หมดนะครับไม่หมดเต็มองค์พระนะครับไม่ทั่วองค์พระนะครับจะมีเป็นบางส่วนบางจุดเท่านั้นนะครับ เราจึงเห็นน้อยนะครับหรือว่าเห็นไม่มาก นะครับอย่างองค์นี้ เราจะเห็นเป็นลักษณะเนื้อนะครับนี่ เนื้อพระที่เป็นเนื้อ ปูนเปลือกหอยนะครับผสมกับ ผงพุทธคุณผงมหาราช ผงปัทมังผงอิทธิเจผงตรีนิสิงเห ที่เราเห็นเป็นคราบน้ำตาลไหมนะครับเนี่ย หรือสีช็อกโกแลตเนี่ยเกิดจากคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับเนี่ย คราบน้ำมันตังอิ้ว ขึ้นที่ ซุ้มระฆังเห็นไหมครับนี่ ส่วนซุ้มระฆังม้วนนะครับนี่ม้วนหดเข้าไปด้านในนะครับนี่ม้วนหดเลยนะครับนี่ แล้วเราก็จะเห็น ลักษณะองค์พระ สีผิว พระเนี่ย บางส่วนท่านก็จะเป็นอย่างนี้จะไม่เป็น สีเดียวกันเต็มองค์พระนะครับถ้าสีเดียวกันเต็มองค์พระเลยเนี่ยให้พึงระวังนะครับ น้ำมันตังอิ้วเขาจะขึ้นเป็นหย่อมๆเป็นจุดๆอย่างนี้นะครับ อย่าง ซุ้มระฆังเนี่ย ก็ไม่เท่ากันนะครับนี่มีเล็กมีใหญ่มีบางมีหนา ผุดขึ้นประปรายนะครับในซุ้มระฆังนะครับ เราก็จะเห็นเนื้อเห็นไหมครับเนื้อลักษณะเนื้อ สีขาว อมเทา อยู่ในพื้นผิวพระนะครับองค์นี้ แล้วเราก็จะเห็นลักษณะเป็นคราบเหมือนสีก้านมะลิแห้งนะครับ สีก้านมะลิแห้ง ติดอยู่ใน องค์พระเห็นไหมครับนี่ ส่วน ฐานสิงห์เนี่ย เป็นลักษณะเรือสำเภาเลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับนี่ เป็นลักษณะเรือสำเภาเราก็จะเห็นเนี่ย สบายทองติดอยู่เป็นหย่อมๆนะครับ ติดพองามลักษณะธรรมชาติเขาจะเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับ ไม่เต็มไม่ทั่วไม่พรืดทั่วองค์พระเลยนะครับ เป็นหย่อมๆเห็นไหมครับเป็นหย่อมๆพองาม เกิดขึ้นประปราย เขาจะไม่เหมือน ทำมานะครับจงใจทำมาประดิษฐ์ประดอยมาเนี่ยเขาต้องการให้เราเห็นเขาก็จะใส่มาเยอะมากกว่านี้ แต่ลักษณะเนี้ยถูกต้องตามตำราก็ประปรายเกิดขึ้นก็เกิดติดก็ติดไม่ติดก็ อยู่ในมวลสารองค์ต่อไปแบบนี้นะครับดูขาสิครับเนี่ย เป็นพิมพ์พระประธานนะครับเนี่ยดูขาที่ตรงกับแขนเลยนะครับดูแขนรู้เลยนะครับม้วนหดเข้าไปด้านในเห็นไหมครับเนี่ย องค์นี้เราจะดูเหมือนดูฉ่ำอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับดูเนื้อเขานะครับเนื้อฉ่ำเนี่ยเนื้อฉ่ำครับสมเด็จนะ เนื้อฉ่ำจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ดูเกศในจุดที่ซุ้มระฆัง ดูลักษณะหน้าอกเนี่ย เป็นร่องเล็กน้อยบางท่านก็เรียกว่า ร่องสังฆาตินะครับนี่ ดูสวยงามนะครับนี่คือด้านหน้านะครับดูร่องนะ ฐานหมอนรองสิงห์นี่ก็มนคมชัดนะครับ สวยงามเราดูด้านหน้าแล้วเรามาดูด้านหลังท่านเป็นยังไงนะครับ ด้านหลังจะเหมือนด้านหน้าหรือเปล่า พ่อใหญ่มหานี่ให้ความสำคัญกับด้านหลังนะครับเวลาดูพระสมเด็จเนี่ย มันจะเป็นส่วนตัดสิน บอกพวกเราได้นะครับ ดูสิครับนี่เราเห็น สบายทองเนี่ยปะปายนะครับมีไม่เยอะนะครับเกิดขึ้นเป็นหย่อมๆนะครับ ลักษณะอย่างนี้คือโดยธรรมชาตินะครับ คือเขาไม่ได้จงใจที่จะมาให้ เราเห็นเยอะนะครับเพราะเกิดขึ้นธรรมชาติติดก็ติดไม่ติดก็อยู่ในองค์ใหม่มวลสารองค์ใหม่นะครับ เราดูขอบนะครับนี่ ขอบยุบย่นย่อแยกแตกหลุดออกไปเลยนะครับ เราก็จะเห็นลักษณะเป็นหลุมเลยนะครับหลุมเทพเลยนะครับนี่รอยปูไต่เลยนะครับนี่ รอยปูไต่ผุดขึ้นที่องค์พระเนื้อนี่ดูฉ่ำนะครับ เนื้อพระนี่ดูฉ่ำมากนะครับฉ่ำนวลตา เห็นแล้วเนี่ย ได้จับนี่เย็นมือนะครับ ดู ขอบเนี่ย ม้วนยุบย่นหดเข้าไปด้านในเลยนะครับ ลักษณะอย่างนี้คือความเป็นธรรมชาติ เนื้อผิวผ้าก็ หนึกนุ่มเย็นฉ่ำมือนะครับ เราดูด้านหน้าแล้วเรามาดูด้านหลังด้านหลังแล้วมาดูด้านข้างอีกรอบนะครับ เห็นไหมครับนี่ด้านข้าง ด้านข้างลักษณะอย่างนี้เรียกว่าข้างสำเร็จนะครับ เทมวลสารแกะวางนะครับถ้าเป็น ข้างอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นคราบแป้งผงโรยพิมพ์ติดอยู่นะครับเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับนี่ ลักษณะความงามที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เห็นไหมครับ อย่างนี้หาดูลำบากนะครับ พ่อใหญ่มหาคัดมาดีแล้วนะครับเพื่อนๆสมเด็จที่มีเนี่ย ที่นำมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆเนี่ยเป็นพระสมเด็จที่พ่อใหญ่มหาคัดมาแล้ว นะครับ สมบูรณ์แล้วนะครับ เพื่อนๆเห็นแล้ว ถูกอกถูกใจก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านด้วยนะครับ มีอะไรเราก็พูดคุยกันอย่างกัลยาณมิตร ปรึกษาแลกเปลี่ยน ประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับ ถือว่าเป็นองค์ความรู้ที่เราได้จากการศึกษาพระสมเด็จ กลุ่มสาย อนุรักษ์ ไม่ว่าเราจะเป็น สายอนุรักษ์สายพาณิชย์ เราต่างก็เป็นศิษย์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนกัน เป็นศิษย์ที่เริ่มใส่ศรัทธาในเจ้าพระคุณสมเด็จท่านเหมือนกันนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีชัย ห่างไกลจากโควิดนะครับขอบคุณครับ